Well, it is time to register for our Radiate Seminar in Bangkok.
ถึงเวลาแล้วนะครับที่ทุกคนจะต้องลงทะเบียนมาร่วมงานสัมมนากระจ่างกับเราที่กรุงเทพ
It's happening on the 1st of May.
งานสัมมนานี้จะเกิดขึ้นวันที่ 1 พฤษภาคม
It'll be a powerful time in the presence of God together.
จะเป็นช่วงเวลาที่ทรงพลังในการทรงสถิตของพระเจ้าร่วมกัน
The Word of God, the truth of the new covenant will truly transform our lives.
ถ้อยคำของพระเจ้าซึ่งเป็นความจริงในพันธสัญญาใหม่นั้นจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราใหม่อย่างแท้จริงเลย
So plan to join us and also plan to bring your family and friends along.
ยังไงอย่าลืมที่จะวางแผนเพื่อจะมาร่วมในงานสัมมนานั้นกับเรา แล้วก็อย่ามาคนเดียวนะครับ ชวนเพื่อนๆหรือคนที่คุณรู้จักมาด้วย
You can click the link underneath this video to see all the details.
คุณสามารถที่จะคลิกตรงลิงก์ด้านล่างวิดีโอตรงนี้ แล้วก็ดูรายละเอียดเกี่ยวกับงานสัมมนาในครั้งนี้
And also to register.
แล้วก็ยังสามารถที่จะลงทะเบียนได้ ด้วย
We are excited to see you in this seminar.
เรารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เจอกับคุณในงานสัมมนาครั้งนี้นะครับ